4 เมนูอาหารที่ไม่ควรรับประทานก่อนนอน มีเมนูไหนบ้างมาฟังกันครับ อาหารประเภทแรกนะครับก็คืออาหารทอดหรืออาหารที่มีไขมันสูงครับ เนื่องจากว่ามีไขมันสูงนะครับ เวลาที่เราทานก่อนนอนนะครับ ก็จะทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายตัวครับ และทำให้เกิดอาการท้องอืดทำให้เรานอนไม่หลับได้ครับ และนอกจากนั้นนะครับยังทำให้เรามีปัญหาเรื่องกรดไหลย้อนได้ง่ายครับ ข้อที่2นะครับอาหารรสจัดโดยเฉพาะอาหารที่เผ็ดจัดครับ เพราะจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องแสบที่บริเวณกลางอกครับ รวมถึงเกิดกรดไหลย้อนได้ง่ายครับ ข้อที่3นะครับอาหารที่มีคาเฟอีนและน้ำตาลสูงครับ อาหารกลุ่มแรกครับอาหารที่มีคาเฟอีนสูง เช่น กาแฟ เครื่องดื่มน้ำอัดลมครับช็อกโกแลตครับเราควรที่จะเลี่ยงครับเพราะอาหารในกลุ่มนี้นะครับไปกระตุ้นระบบประสาทนะครับทำให้เราไม่ง่วงนอนนะครับถ้าหากจะทานควรทานให้เลี่ยงก่อนที่จะนอนอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมงครับอาหารที่มีน้ำตาลสูงครับอาหารในกลุ่มพวกนี้นะครับเวลาที่ทานเข้าไปแล้วเรานอนหลับพักผ่อนไปเลยนะครับก็จะทำให้มีระดับน้ำตาลที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับและตกลงอย่างรวดเร็วครับคือพูดง่ายๆคือระดับน้ำตาลไม่คงที่นั่นเองครับจึงทำให้เราเองนะครับอาจจะมีการตื่นกลางดึกได้ครับข้อที่4นะครับอาหารที่ก่อให้เกิดแก๊สครับอาหารในกลุ่มนี้เช่น ถั่วบรอกโคลีหัวหอมใหญ่ครับอาหารหมักดองครับรวมถึงเครื่องดื่มที่มีแก๊สเป็นส่วนผสมครับในกลุ่มพวกนี้นะครับเวลาที่ทานเข้าไปนะครับก็จะเกิดแก๊สขึ้นในระบบทางเดินอาหารนั่นเองครับทำให้มีอาการคือแน่นจุกเสียด มีอาการท้องอืดทำให้เราไม่สบายตัวในขณะนอนครับและทำให้นอนหลับไม่สนิทนั่นเองครับ